ซองแซงนิม
ค่ะ
เรือจ้างนอกตำรานะฮะก็รอติดตามกันได้
อืม ครับ
รับรองว่าถ้ามีข่าวเราจะนำมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนะฮะเบรกนี้เรามีคุณจอห์นวินยูนะฮะคุณรถเมย์คนึงนิดคุณปุ๊กลุกขนทิพย์รอกันอยู่นะฮะแล้วก็มีอีกดาราอีกหลายคน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่
ถ้าเวลาเราทัน
อ่ะถูก
นะฮะมาเริ่มกันที่คุณจอห์นวินยูแล้วกันสำหรับคุณจอห์นวินยูหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าล่าสุดครับได้ประกาศนะฮะวิวาห์ฟ้าแลบอีกคู่นะฮะสำหรับคุณจอห์นวินยูนะฮะกับคุณแพรชุติมานะฮะหลังจากคบหาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งนะครับซึ่งคุณจอห์นวินยูเนี่ยได้ออกมาพูดนะฮะกับเรื่องนี้ว่าอยากแจ้งข่าวดีให้ทราบโดยทั่วกันครับว่าวันที่แปดมีนาคมนี้นะฮะผมเนี่ยจะวิวากับแฟนสาวนอกวงการก็คือคุณแพรชุติมานะฮะหลังจากที่คบหาดูใจกันได้สักระยะหนึ่งนะฮะแล้วเขาบอกว่าขณะที่คบหากันเนี่ยก็คิดที่อยากจะแต่งงานกันมาตลอดนะฮะแต่ว่าก็รอที่ว่าได้ฤกษ์นะครับที่ค่อนข้างจะเหมาะสมนะฮะกระทั่งมีความพร้อมแล้วก็วางแผนกันมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่ายังหาวันที่เหมาะสมยังไม่ได้นะฮะแต่ว่าตอนนั้นวันนี้
ค่ะ อืม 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 อืม ค่ะ อืม ได้แล้ว
ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็พอแต่งงานแล้วเนี่ยก็จะมีน้องเลยนะครับเพราะว่า
อืม
คิดว่าถึงเวลาแล้วนะฮะก็
ถึงเวลาแล้วเออ
รอติดตามแล้วกันวันที่ แปด มีนาคมนี้นะครับ
อืม
ก็ดีใจด้วย
ค่ะ
นะฮะกับคุณจอห์นวินยูกับคุณแพรชุติมาหลายๆคนเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนอกหักเหมือนกันนะ
ใช่ แน่นอนสิเออ
เออเขาเป็นคนที่ว่าเป็นคนเก่งเป็นคนหล่อด้วยนะฮะแล้วก็รอติดตามแล้วกันว่ารูปแบบของงานแต่งงาน
ใช่ ทีมงานจะเป็นยังไง
เออเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องไม่ธรรมดานะครับรู้สึกนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าครีเอทีฟค่อนข้างเยอะ
เออ ใช่ใช่
มาฮะรอดูติดตามกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะมากันที่อีกเอ่อคู่นี้ละกันค่ะสำหรับสาวรถเมล์คนึงนิดนั่นเองคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มอย่างคุณแม็กซ์จักกริดมาได้สองปีแล้วแต่อย่างที่รู้กันค่ะว่าสาวรถเมล์เนี่ยไม่ได้ค่อยพาคุณแฟนเนี่ยออกงานสักเท่าไหร่แต่ว่ามีงานงานหนึ่งค่ะที่ควงคู่กันมาออกงานนักข่าวก็เลยถามว่าทำไมถึงมาด้วยกันได้เพราะปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นด้วยเลยเออ
ครับ อืม ครับ อืม อืม เฮ้ยพูดจริงนะเป็นงานแรกที่เคยเห็นรูปคู่กันด้วยซ้ำ
ใช่ไหม
ไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าแฟนเขาเลย
สองปีแล้วคือเขาคบกันมาสองปีอ่ะเออคุณรถเมย์ก็บอกว่าที่มางานนี้เนี่ยเพราะว่าพี่แม็กเนี่ยรู้จักกับเจ้าของงานค่ะก็เลยมาด้วยที่สำคัญเขาไม่ได้คิดนะว่านักข่าวเนี่ยจะมาเยอะขนาดนี้เออแต่ว่าก็มีการออกสื่อบ้างเล็กน้อยแต่ว่านักข่าวก็เลยถามว่าแต่ว่าพี่แม็กเนี่ยยังดูเขินกล้องอยู่เลยเขาบอกว่ามันก็เป็นของธรรมดาอยู่แล้ว
จริง ใช่เออ อืม อ๋อ อืม ครับ ครับ ครับ
มันก็ต้องเขินอยู่แล้วค่ะเขาไม่รู้จะทำตัวยังไง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสื่อในวงของธุรกิจเนี่ยมันเป็นทางของเขาเออมันเป็นแนวของเขานะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รวมไปถึงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะเขาบอกว่าปกติดีแล้วก็วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มีการไปทำบุญหลายที่ค่ะเพราะว่าใกล้วันเกิดของพี่แม็กพอดีนั่นก็คือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
อืม ครับ โอ
อืม้ก็เลยควงคู่กันไปทำบุญนะคะรวมไปถึงว่าของขวัญเนี่ยมีให้กันหรือเปล่าบอกว่าก็กินข้าวกันตามปกติค่ะแต่ว่าของขวัญที่รถเมย์ให้เนี่ยก็คือโทรศัพท์เพราะว่าพี่แม็กเนี่ยเพิ่งทำตกแตกไปก็เลยเออให้ของที่ใช้ได้ดีกว่าเนาะอะรวมไปถึงว่าพี่แม็กเนี่ยให้อะไรกลับมาหรือเปล่าเขาบอกว่าเออพี่แม็กบอกว่ายังไม่ซื้ออะไรให้เพราะว่าเดี๋ยวรอให้พี่รถเมย์เนี่ยไปเลือกเอาเลย
ยพอดีเลยดี ครับ อืม โอ้โห อืม ครับ อืม อ๋อเออเออเออ
เออเอาของที่ใช้ได้เออความคิดดีนะ
เออกระเป๋านะเออผู้หญิงนะเออ
เอ ออ่ะเขาบอกว่าอ่ะรวมไปถึง plan แต่งงานเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีเลยค่ะแต่ว่ารอไปก่อนละกัน
ครับ อื
อ่าคุยแบบนี้กันบ้างหรือเปล่าค่ะเขาบอกว่ายังเลยค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยก็ดีอยู่แล้วดูดูกันไปก่อนละกันนะคะรวมไปถึงกิจการร้านอาหารญี่ปุ่นทำด้วยกันเป็นยังไงบ้าง
ม ครับ อืม ครับ อืม
สาวรถเมย์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการดำเนินการอยู่นะคะแต่ว่าก็ต้องมีเหตุการณ์ที่ต้องชะลอนิดนึง
ครับ อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าร้านเนี่ยมันอยู่ในตัวเมือง
อ๋อ
อ่าทีนี้เนี่ยเรื่องของการทำต่อเติมหรือว่าสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่ต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้เป็นธุรกิจที่ทำด้วยกันเพราะว่ารถเมย์เนี่ยแค่ไปช่วยเฉยๆเท่านั้น
อืม ครับ อ๋อน่าจะเป็นของธุรกิจของพี่เขาแล้วก็รถเมย์อาจจะคบหาดูใจกันก็
โอ้ ใช่ อืมก็ไปแวะเวียนไปช่วยอะไรอย่างงี้
อาจจะไปดึงลูกค้าหนุ่มๆมาเปล่า
เออ
เออไม่แน่หรืออาจจะไปตามดูหรือเปล่าว่าเอ้ยเผื่อมีสาวๆเข้ามาหาอะไรอย่างงี้
เออ คอยเก็บเงินอะไรอย่างงี้เออ
เออประมาณนั้นก็ก็รอติดตามแล้วกันคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่รู้สึกว่าดูแล้วน่ารักดีถึงแม้ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็เชื่อไหมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
อืม น่ารักดี ว่ารถเมย์มีแฟน
ใช่ก็เห็นแล้วดูเขาน่ารักน่ารักสวยๆอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะ
เอออ่ะ รอติดตาม
มากันที่อีกหนึ่งคู่ดีกว่าไม่เรียกว่าเป็นคู่ดีกว่าเรียกว่าเป็นคู่เกาเหลาเพราะว่าเป็นคู่ที่ซดเกาเหลากันมานานนะแถมดูว่า
อืม
ไม่มีท่าที่จะจบนะครับสำหรับปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับกับคุณแตงโมภัทรธิดานะฮะ
ค่ะ อืม อ่า
ที่จนป่านนี้ฮะเขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยยังโดนโยงประเด็นเกาเหลากันมาตลอดนะซึ่งก่อนหน้านี้
ค่ะ อืม
มีประเด็นก่อนหน้านี้ว่าคุณปุ๊กลุกเนี่ยได้ไปถ่ายรูปกับคุณโตโน่ภาคินอย่างที่เราเคยนำเสนอไปสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะก็ทำให้หลายคนตีความว่าคุณปุ๊กลุกเนี่ยไปท้าทายคุณแตงโมบ้างว่าถ่ายลงถ่ายรูปอะไรแต่ว่าทั้งคู่ก็ออกมาเคลียร์กันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายรูปก็คือก็เป็นธรรมดา
ใช่ ค่ะ อืม เออเจอดารงดาราเนาะ
ถ่ายรูปกันคือ เออคืออย่าไปคิดเยอะ
อืม
อย่าไปอะไรเยอะนะแต่ว่าก็ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวว่านะครับวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชทองมีนะฮะ
ค่ะ
ต่อสายตรงนะฮะโทรหาคุณปุ๊กลุกเพื่อถามถึงเรื่องที่แตงโมเนี่ยเคยยืมเงินหนุ่มกึ้งเฉลิมชัย
อืม อ๋อ หวานใจสิ
นะฮะจนจ๋าเนี่ยโทรไปวีนเลยเนี่ยเลยถูกบอกว่าทั้งคู่เนี่ยจะ tag team กัน
อืม
แต่ว่า tag team กัน
มาแท็กทีมกันต่อสู้กับสาวแตงโมอย่างนี้เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้นเรื่องนี้จริงเท็จอย่างไรนะครับก็เจอปุ๊กลุกเลยต้องถามนิดนึงเขาบอกว่าข่าวที่ว่าวีเจจ๋าโทรมาเพื่อถามเรื่องของแตงโมเนี่ยเขาบอกว่าพี่จ๋าโทรมาจริงคือยอมรับว่าโทรมาเนี่ยโทรมาจริงๆแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ไม่ได้คุยเรื่องของว่ายืมเงินหรือคือไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว
อ่า
เป็นคุยเรื่องของงานซะส่วนใหญ่นะครับรวมถึงว่ามีถามเรื่องของแตงโมบ้างไหมเพราะจริงๆแล้วโอ้ยไม่ไม่ไม่เลยดีกว่าคืออย่าดึงพี่เขาเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันเลยดีกว่าคือจริงๆก็ไม่ได้ตกใจอะไรแล้วก็คือถาม
อ๋อ อืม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  ค่ะ
สารทุกข์สุขดิบกันเป็นธรรมดานะครับแล้วว่ากลัวหรือเปล่าว่าโดนจับโยงอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าไม่ขอเกี่ยวข้องดีกว่านะคะเราอย่าไปเชื่อมโยงดีกว่าค่ะนะฮะรู้มาถึงว่าจ๋าเนี่ยก็เค้นต่อว่าเฮ้ยจ๋าโทรมาเรื่องอะไร
อืม ค่ะ อืม อือฮึ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องงานเออไม่มีเรื่องของแตงโมเนี่ย
อ๋อ ไม่มีนะเออ
ไม่มีไม่มีอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็กลัวมองกลัวคนมองไหมว่าจะ tag team กันแบบนี้เขาบอกจริงๆแล้วไม่หรอกค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยอยู่ของหนูแบบนี้
อืม
มานานแล้วนะฮะอย่าเชื่อมโยงกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะไม่เชื่อมโยงแล้วค่ะนะฮะรู้ถึงได้ว่าสนิทกับจ๋ามากหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
เออ ค่ะ
ไม่สนิทมากแต่คือเขามีโอกาสเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอตามงานก็มีโอกาสได้คุยกันเป็นเป็นเป็นธรรมดาแต่คือไม่ได้สนิทแบบโอ้โหพี่จ๋าปุ๊กลุก
อืม ค่ะ เออ
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นจะคุยเรื่องงานกันมากกว่านะครับก็
อืม
นะเรื่องเกาเหลาเนี่ยไม่มีจบกันได้แล้ว
มาข้ามปีเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะคะอ่ะมาปิดท้ายกันหน่อยดีกว่านะสำหรับคู่รักคู่นี้ต้องบอกเลยว่ารักกันมายาวนานถึง
ใช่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 
สิบห้า ปีแล้วพี่เต้ย
ครับ
นั่นก็คือคู่ของพี่หนุ่มกรรชัยกับพี่เมย์เฟื่องอารมณ์นั่นเอง มันมีข่าวออกมาค่ะว่าพี่ทั้งคู่นะเขาจะไปทำกิฟต์กันแล้วค่อยแต่งงาน ก็คือจะมีน้องก่อนนั่นแหละแล้วค่อยแต่งจริงหรือเปล่ามาฟังกันเลยเขาบอกว่าไปมาเรียบร้อยแล้วเออบอกว่าไปเก็บไข่ของพี่เมย์แล้วก็เชื้อของพี่หนุ่มแล้วค่ะ
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยก็ได้เป็นตัวอ่อนแล้ว ห้า ตัว ก็เลยถามต่อว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะทำกิฟต์พี่หนุ่มของเราก็บอกว่าพี่เมย์เนี่ยเป็นทางช็อกโกแลตซีสต์แล้วก็
อืมอืม เออ
dermoid cyst ทั้งสองข้างเลย
อ๋อ อืม
ก็ไปผ่าตัดเอาออกแล้ว ซึ่งซึ่งผลตรวจตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าข้างหนึ่งเนี่ยไม่ผลิตไข่แล้วแต่ว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยผลิตแค่
โอ้โห
สาม ฟองเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะผสมแบบธรรมชาติเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากรวมไปถึงการที่แบบจะฉีดเข้าไป
อืม อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะยากก็เลยตัดสินใจว่าเอานะทำเลยละกันอ่ะเขาคนก็เลยมองว่าแล้วแผนแต่งงานล่ะจะมีหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ใกล้แล้วก็รอพร้อมก่อนละกันค่ะหรือไม่ก็อาจจะให้มีน้องก่อนแล้วค่อยแต่งก็ได้เพราะถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยตัวพี่เขาเนี่ยก็คบกันมาตั้งสิบห้าปีแล้วเขาก็เลยแบบว่าไม่มองถึงจุดนี้แล้วที่จะต้องแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่ามันก็จะมีแค่การทำพิธีกรรมทางศาสนาให้แบบทางผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องของปาร์ตี้ฉลองอะไรเงี้ยก็ค่อยว่ากันอีกที
อ๋อครับ อืม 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 อืมอืมอืม ครับ ครับ
รวมไปถึงว่า ลดบทพี่หนุ่มเนี่ยก่อนหน้านี้ก็หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเจ้าชู้คนเขาก็มองพี่หนุ่มเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันทำให้พี่หนุ่มเนี่ยลดบทบาทในความเจ้าชู้ออกไปแล้ว
อืม ครับ ลดบทบาท
ลดบทบาทเลยจ้าใช้คำนี้เลยนะเออก็แต่ว่าออกตัวก่อนเลยหรือเปล่าเนี่ยที่พูดแบบนี้เขาบอกว่าไม่ได้ออกตัวคือคนเราเนี่ยก็เห็นสิ่งที่แบบมันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะอ่ะ
เออ อืม ครับ
ถามต่อเลยค่ะว่าต่อปีนี้เนี่ยจะมีแผนเลยไหมเขาบอกว่าก็ไม่แน่แต่ว่าถ้าเกิดการทำกิฟต์แล้วเนี่ยก็ต้องรอให้ลูกเนี่ยแข็งแรงก่อนสักหนึ่งขวบก่อนอะไรแบบนี้ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าสรุปแล้วแผนแต่งงานจะมีเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จไหมในเรื่องของการทำกิฟต์เนาะ
อืม อ๋อ จะเออ นะจะมีน้องก่อนไหมหรือจะแต่งเลยแต่โหเชื่อเชื่อถือว่าคู่นี้สิบห้าปีผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะ
อืม จริง
ทั้งคู่สุดท้ายแล้วก็น่าจะลงเอยกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะแต่ว่าจะมีพิธีหรือไม่มีหรือว่าจะมีน้องจูงน้องเข้าพิธีก็เจ๋ง
อืม เออน่ารักนะ
คือจริงๆแล้วถ้าเรามองในแง่ของฝรั่งเนี่ย
ใช่
โอ้เขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบนี้เลยอะแบรดพิตต์กับแองเจลิน่าโจลี่
เขาไม่ซีเรียสหรอก เอาจูงเข้าไปสักค่ะ
มีหกคนแล้วครับนะฮะคือจำได้เลยว่าแบรดพิตต์ตอนนั้นจะแต่งงานกับโจลี่แต่สุดท้ายมันไม่ลงตัวเขาบอกว่าแขกมันเยอะไปแขกมันเยอะไปแล้วยังหาสถานที่ไม่ได้เข้าใจใครนะที่ดูแบรดพิตต์กับโจลี่
นึกว่าจะตั้งทีมฟุตบอล ใช่ โอ้ยใหญ่เขาจะวิวากันตั้งแต่ปีสองปีที่แล้ว
ไม่รู้ลูกๆก็คงวิ่งกันเต็มงานนะเขาเออนะฮะอ่ะก็รอติดตามปีนี้
เอ อ ใช่
น่าจะมีข่าวดีแล้วกันนะครับสำหรับคุณหนุ่มกรรชัยกับคุณเมย์เฟื่องอารมณ์นะครับแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปครับอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ บี วัน นะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซีวีด้วยนะคะ
ครับหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายแนะนำติชมรายการค่ะ
หรือว่าใครอยากจะชมรายการของสถานีเราย้อนหลังนะครับเข้าไปชมกันได้กับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ